ผมไม่ได้พึ่งพาอะไรใครแต่เพื่อนเดือดร้อนก็ต้องมาหาพี่เดย์ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยในภาวะที่เพื่อนเราแย่ นะก็ไม่มีใครกล้าอุ้มกล้าออกตัวมีแต่พี่เดย์เนี่ยกล้าที่จะ ออกตัวนะครับนะแล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวต้นอ้อก็ฟ้อง นะครับก็ฟ้องหลายคนเห็นได้ข่าวมีพวกนักวิชาการเลยด้วยพวกนักแฉวุฒิปลอมต้นอ้อปลอมวุฒิต้นอ้อซื้อวุฒิมาจากมหาลัยพิษโลก ต้นอ้อซื้อขายตำแหน่ง นะเนี่ยคนพวกนี้โดนดำเนินคดีหมด นะเพราะอะไรเพราะต้นอ้อเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ซื้อขายวุฒิ วุฒิปลอมวุฒิอะไรไม่มีตำแหน่งอะไรไม่มีเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าเขาก็จะพาพวกนักวิชาการ ซึ่งไม่ได้เคยตรวจสอบอะไรเลยครับนะครับไปกล่าวหาว่าซื้อวุฒิพวกนี้เขาพาขึ้นศาล พาขึ้นศาลเพื่ออะไรเพื่อให้ไปบอกศาลว่าต้นอ้อปลอมวุฒิวุฒิอันไหนวุฒิอะไรยังไงที่ไหนมหาลัยที่ไหนสิงคโปร์เดินทางไปสิงคโปร์ยัง หรืออเมริกาหรืออะไรต่างเนี่ย ต้นอ้อก็จะลากคนนี้ขึ้นศาลให้ไปชี้แจง ต้นอ้อก็ฝากขอบคุณนะครับพวกบรรดานักวิชาเกินนักแฉ แล้วก็พวก หักหลัง นะพวกหักหลังต่างๆเนี่ยจะพาขึ้นศาลหมดสบายใจได้ นะครับนะครับผมอยากจะฝากนะครับกรณีต้นอ้อเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการหักหลังเพื่อน เรามีเพื่อนนะพี่เดย์เนี่ยเป็นคนที่มีเพื่อนมีฝูงมากมาย ในทุกแวดวง นะครับเพราะฉะนั้น ใครก็แล้วแต่เป็นเพื่อนเราเราคุยกับมันปุ๊บแม่งก็แคปไลน์เอาไปแถลงข่าวหรือไม่ก็คุยกับมันแม่งก็อัดเสียงนะแล้วก็แถลงข่าวแล้วก็เอาเรื่องที่เราสองคนคุยกันเนี่ยแล้วก็ไปแถลงข่าวไปแจ้งความไปดำเนินคดีไปอะไรต่างคนพวกนี้ครับ ผมไม่คบนะ ผมไม่ได้บอกแล้วแม่งเป็นใครคือคนที่แม่งหักหลังเพื่อนได้นะ มันไปเราไปคบมันนะมันก็จะมาหักหลังเรา เพราะฉะนั้นผมไม่คบคนพวกนี้ แล้วผมไม่ให้ราคาแม่งเลยไม่เคยเอ่ยชื่อเอ่ยอะไรเลยเพราะฉะนั้นคนอย่างพี่เดย์เอาพรรคเอาพวก นะครับ นะเข้าใจนะ ครับอะไรเนี่ยเขียนว่าอะไรเนี่ย อาจารย์เดชาฟ้องสนธิไหมจะไปฟ้องก็ทำไมพี่สนธิก็เป็นคนน่ารัก วิจารณ์สนุกจะตายดูแกพี่สนธิแกวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง ลูกหมีเนี่ย นะครับแกวิจารณ์เรื่องลูกหมีเนี่ยผมเรื่องการทวงหนี้อะไรต่างผมว่าน่ารักนะสนุกไม่มีเราจะไปฟ้องทำไมพี่สนธิแกน่ารักผมก็เป็น FC พี่สนธิไม่มี เต็มที่เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยครับไม่มีอะไรนะครับ นะผมจะไปฟ้องใครใครจะวิจารณ์ผมใครจะอะไรนะใครจะฟ้องผมใครจะร้องเรียนตามสบายครับ ตามสบายเลยครับ นะสำหรับผมเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะเป็น Public Figure นะ Public Figure คือบุคคลสาธารณะ นะต้องทนต่อการทดสอบต้องทนต่อการวิพากษ์วิจารณ์เพราะฉะนั้นใครจะวิจารณ์พี่เดย์จะเอาทัวร์มาลงอะไรเต็มที่เลย เป็นสิทธิเสรีภาพของท่านแต่ผมอยู่กับความจริงกันนั่นเอง นะครับ นะครับจุกรู ทับลานนะครับ ทับลานเนี่ยผมไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะนะแต่ดูจากข่าวแล้วฟังจาก พวกอะไรป่าไม้อุทยานเนี่ยเขาก็ยังถกเถียงกันอยู่นะว่าทับลานเนี่ยอยู่ดีๆก็มีแผนที่ใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่า One Map One Map หมายถึงว่าแผนที่ต่างๆที่แม่งมีเยอะแยะไปหมดประเทศเราเนี่ยเอาแผนที่เดียวเขาเรียกว่า One Map เอาแผนที่แบบนี้เป็นหลักเลยแล้วก็เสร็จแล้วก็มาเอาแผนที่มาวางดูปรากฏ นะพื้นที่อุทยานหายไป200,000 กว่าไร่ตอนนี้พี่น้องประชาชนเขาก็เริ่มตั้งคำถามแล้วเฮ้ยเป็นแผนของพวกนักการเมืองมึงจะเอาที่ของ อะไรทับลานเนี่ย เอาไปให้เกษตรกรพอไปให้เกษตรกรเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็นายทุนก็ซื้อไปแล้วก็ขายให้ต่างชาติหรือเปล่าเขาวิจารณ์กันแม่งประเด็นอยู่แค่นี้ เข้าใจง่ายๆนะส่วนใครผิดใครถูกนะพี่เดย์ก็ไม่รู้เพราะว่าอะไรเพราะผมยังไม่เคยไปทับลานเลยผมยังไม่รู้เลยแม่งอยู่ไหนเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ของผมเนี่ยเป็นการลักษณะให้ความรู้ว่าถ้า พฤติกรรมของ รัฐบาลเนี่ย นะครับทำให้ เนื้อที่ต่างๆนะอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยหายไป 200,000 กว่าไร่และทำให้ทรัพยากรของชาติเสียหายเนี่ยนายกก็มีหน้าที่ต้องไป ทบทวนดูแค่นั้น นะถ้าไม่ทบทวนก็ถูกตั้งคำถาม นะถ้าตั้งคำถามแล้วตอบไม่เคลียร์คะแนนนิยมรัฐบาลแม่งก็ตกต่ำไปเรื่อยเรื่องแม่งมีอยู่แค่นั้น นะผมก็ไม่รู้ความจริงว่าสรุปแล้ว นะไอ้ที่ที่เขาบอกว่าจะกันให้เกษตรกร50,000 ไร่แสนไร่อะไรเนี่ยตกลงแล้วมันที่ของเกษตรกรหรือว่าเป็นป่าสงวนหรือเขตอุทยานอะไรก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันจะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเสียหายเนี่ย นายกก็ต้องรับผิดชอบจะบอกไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของพรรคนั้นพรรคนี้พรรคพลังประชารัฐพรรคอะไรอะไรมันไม่ได้ครับคุณต้องรับผิดชอบคุณเป็นหัวหน้ารัฐบาลคุณต้องมีภาวะผู้นำจริงไหมครับ นะครับมีคนถามว่าทนายกิ่งลูกสาวพี่ประมาณทำหน้าที่ถูกต้องไหมไม่วิจารณ์ นะทุกคนจบกฎหมายมาจบนิติศาสตร์จบเนติบัณฑิตเป็นทนายความผมไม่วิจารณ์พวกเดียวกันก็แล้วแต่นะทนายกิ่งเขาก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถของเขาเป็นลูกสาวพี่ประมาณซึ่งพี่ประมาณเนี่ยผมก็เคารพนะครับนะเวลาจะพูดถึงพี่เขาผมต้องยกมือไหว้ก่อนเพราะอะไรเพราะผมเคารพพี่ประมาณมารู้จักกันมาแม่ง39 ปีอะ ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยแกก็ขี้เมาชิบหายเลยลูกผมยังเล็กๆยังไปชนแก้วกันแล้วนะครับสมัยแกอะไรเป็นอะไรเลขาที่เป็น ทำงานเป็นผอ.สำนักอบรมอยู่สภาทนาย นะพี่ประมาณแกก็เป็นคนเก่งแกเป็นรุ่นเก่าแล้วรุ่นพี่ผมหรือทั้งอะไรต่างๆแม่งเหนื่อยเพราะฉะนั้น นะครับนะ นะ เดี๋ยวก็ดูอาทิตย์หน้าจะเปิดคดีอะไรต้นอ้อจะเอาไหมฟ้องไหมแล้วก็ยังมีอีกหลายคดี นะครับหลายคดีที่จะเปิดใหม่คดีดังๆคดีอะไรอะนะพวกฮวงจ้งฮวงจุ้ย นะเป็นหนี้ไม่ยอมจ่ายอะไรเดี๋ยวก็จะมีอีกนะมันหลายหลายเรื่องเลยพวกดังๆเนี่ย นะครับเดี๋ยวก็เตรียมเปิด แต่ตอนนี้เหนื่อยหลายหลายคดีเหลือเกินเยอะแยะไปหมด